สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ซาซิมิกุ้งมังกรหรือว่ากุ้งล็อบสเตอร์เนาะค่ะเนาะที่เขาเอิ่นกันเนาะ อันนี้เป็นโชยุวาซาบิด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ก่อนกินลองคอด้วยน้ำ <laughs> ให้ลองคอ อ่า ปกติก็ใส่มือ แต่มือนี้ใส่ตะเกียบเด้อเด้ตะเกียบตะเกียบ โอ้ยแตกกระสร้างมันเถาะ ปกติบ่มักใส่ทางนี้ค่ะ มักใส่ทางนี้ ชอบใช้ทางที่ไม่เหมือนเพื่อนนี่ รู้สึกว่ามันคีบง่าย เด้อ รู้สึกว่ามันคีบง่าย อาจจะหั่นไม่เป็นแหน่ ตัวนี้ประมาณเกือบกิโลนะคะ เกือบกิโลค่ะ ตัวใส่กิ๊ก เกือบกิโล หรือมันจำวาซาบิลงไปในนี้ เออ ก็สิกินแบบว่า เฮากับบ่แม่น อันนั้นเนาะ เฮาใส่ข้าวเหนียวมือจ้ำ เฮาก็กินแบบเฮานี่ล่ะ แบบพื้นเพของเฮา ก็สิมีน้ำ เออ กระเทียมโทนดอง อ่า เหมือนเดิมค่ะ น้ำปลาร้า ขนมจีน แล้วก็น้ำปู อืม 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 หินดังมาก เปิดเลยเด้ หินดัง ภาษาไทยว่ายังไง อ่า รบกวนช่วยแปลด้วยนะคะ หินดัง <laughs> จะว่าอย่างไรแล้วมันหืน มันหืน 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 ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดดู ที่หนึ่ง อร่อย จะถามว่าสั่งซื้อที่ไหน อืม ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอก แต่จะบอกให้ บอก ไป ในเพจ Facebook ค่ะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ คำว่ากุ้งมังกร โตนี่ก็จะตกประมาณ เกือบพันห้า เกินอยู่หรอกค่ะ ค่าส่งสามร้อยห้าสิบ อืม เลิศอยู่ ใส่หัวกุ้งแล้วเนี่ย ว่าสิใส่ถ้วยใส่ก็คือสิบ่คือ อืมใส่อันนี้ โอ้ยส่งอย่างเนาะ มันใส่ เนี่ย เห็นบ่นี่ โอ้ย สีกขวางยากยังนี่ วาซาบิโซยุนี่ อืม อืม กินหลายๆบ่ย้านขี้กระตือกบ่ พยาธิ พยาธิ ไม่กลัวพยาธิหรอ ปีหนึ่งเขาให้ถ่ายสองครั้งนะคะ กินพยาธิยาถ่ายพยาธินะ หกเดือนต่อหนึ่งครั้ง เด้อ หันละ อืม บ่ตายดอกนะคนเลยเด้ อย่ามาสร้างความหนู อย่ามาถือสาวาความกัน มันก็เป็นหนึ่งในอาชีพหนึ่ง ล่ะ ยูทูบเบอร์นี่ก็ได้ เข้าใจบ่ อืม เขาเฮ็ดอีหยังให้เจ้าเบิ่ง เจ้าก็เบิ่งโลดเป็นหยัง <laughs> แม่นบ่ เว้าหยอก โอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดรสกว่า หอมหอมงามงาม ไทบ้านปลูกเอง มันเป็นยังไงคะ คือ คือกินกุ้งแช่น้ำปลานี่ล่ะเด้อ คือกินกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ บ่แตกต่างกันดอก มันโตใหญ่กว่าซื่อๆ อันนี้บ่ได้หั่น มีดบ่เข้า มีดบ่คม มีดไม่คม มันก็เลยไม่ขาดปด อืม อ๋อจะแม่นกินแต่ของดิบนะ อืม ไปจำศีลอยู่วัดโลด <laughs> บ่อยากกินไปจำศีลอยู่วัด เกี่ยวกันบ่ อืม ยุง โอ้ย ยุงกัด มดกัด ผุด อืม ลองน้ำ หมดมีแห้งคอ เหี่ยมันตกมันตก กินก้อนเหล็กออกเพื่อออกแล้วค่ะเพื่อเพื่อนอนรับฝัน ได้ตัวดี เนาะค่ะ เราว่ากันไป บ่ยอกบ่ยอก มันหนักหัว กุ้งอันนี้หนักตรงหัวมัน หนัก หัวใหญ่สม แบบนี้นะ ไม่ได้ถ่ายรูปแบบนี้ไว้ เวลาเด้ <laughs> อารมณ์ดีไปสนะ ทุกโศกมาโดนละ ทุกโศก เศร้าหมองมานานแล้วค่ะ อารมณ์ดีแบบนี้ เริ่มจะเป็นบ้า ว่าเจ้าของ จะกินเมนูอะไร บอกคอมเมนต์มาแบบนี้นะ ถ้ามีจะจัดให้ เอาที่มันมีนะเด้อ แบบ ง่ายๆจุตับมันสิหาอยากไรเด้อค่ะ สิหาอยู่ดอก สิกินให้อยู่ดอก ใส่ต้มมะม่าก็สิแซ่บ นี่ เอาใส่มาม่าครับเลย นี่นอนแหลมๆ โอ้ย ถ้าไม่ใช่ว่าจะมาทำคลิปนี้ ผู้ขาซื้อกิน ผู้ขาก็บ่ซื้อเด้อนี่ อีหลี ไม่ซื้อค่ะ คิดอยาก แต่ก็ไม่ ไม่กล้าซื้อกิน เว้าโลด อืม เจ้าไม่ต้องไปซื้อมากินหรอก เห็นอันหนูกินอะไรอยากกินน้ำมาสิ อันนี้มัน กินกุ้งธรรมดาก็ได้ สมมติว่าซื้อหมดทั้งครอบครัวเนี่ยพันกว่าบาท หัวมันก็ไม่ได้กินนี่อย่างได้หนิแข็งว่าสันแกงใส่หัวหมาก็แตกเลยค่ะ อืม ก็ไม่มีอะไรกินได้แต่ตรงนี้ ตรงนี้ที่มันฟูๆขึ้นมาใช่ไหม เห็นไหม เพราะว่าตกแต่งค่ะ ให้มันฟูขึ้นมา มันโมเมนต์เนื้อมันเต็มอยู่ เนื้อมันเต็มอยู่แต่ว่ามันกินได้แค่ส่วนนั้น แค่นี้นะ เสียดายตังค์ เฮ้ย ห่วย มีดบ่คมแหม สิได้ซื้อมีดใหม่อยู่เด้อ มีดก็หมด บ้านมีอันเดียว สูบปลาหมึกบ่ได้ ปลาหมึกสดๆนะ เราจะมีปลาหมึกสดนะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดอีกอยู่ บ่แพงปานใดพอหมดได้ปะเนี่ย หัวมันสิไปต้มใส่มาม่าอืม กินจังซื่อๆนี่ กินแบบนี้แหละ แบบสะใจนี่ แบบบ่แค่โลก เราไม่จำเป็นต้องแคร์ใครทุกคน บ่จำเป็นต้องแคร์ทุกๆคน แค่คนที่เราสมควรจะแคร์ก็แค่นั้น อีหลี บ่จำเป็นต้องแคร์คนทั้งโลก ไม่ใช่พูดอืมเลย บางเทื่อหนูก็มีแบบว่าเรื่องที่แย่ๆในชีวิตเหมือนกัน เฮาก็บ่แม่นคนดีหรอก เราก็ไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เว้าสู่ฟังซะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องแคร์คนทั้งโลก เนาะ สำหรับคนที่ติดตามรับชมและชอบในผลงานของเราของหนูนะคะ หนูก็ขอขอบขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่ยังฮักกันเนาะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ มันสิเกิดดราม่า ดราม่า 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 ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย อยู่ไกล